ใส่บาตรวันพุธกันนะคะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโย
ทิโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต
ภวัต
วันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒ
ทา
ปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ค่ะเช้านี้นำบุญมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านตื่นเช้ามามีหน้าตาที่สดใส มีชีวิตที่น่าพออกพอใจรายล้อมด้วยพลังบวกพลังบุญเทินสาธุสาธุสาธุ ค่ะสำหรับข้อคิดในวันนี้ให้ท่านกล้าตัดสินใจและทำทันที ไม่ใช่ว่าลังเลสงสัยแล้วก็ไม่ตัดสินใจ เราจะประสบความสำเร็จได้นั้น เราจะต้องกล้าตัดสินใจไม่ได้รอให้โชคช่วย เราจะต้องลงมือทำทันที การงานผลสำเร็จที่ทำได้นั้น ไม่ว่าจะคิดอย่างไร ถ้าไม่ลงมือทำก็จะไม่สำเร็จ ไม่ต้องรออะไรให้สมบูรณ์แบบก่อน เริ่มตัดสินใจและลงมือทำทันที ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือกล้าตัดสินใจ บางคนกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่น เราก็ไม่กล้าลงมือทำ ให้ลงมือทำทั้งๆที่กลัว แล้วจะเจอเหตุการณ์ต่างๆ เราก็แก้ไขและก้าวไปต่อ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะสำเร็จได้ให้ท่านกล้าตัดสินใจและทำทันที อย่ารอให้พร้อมสมบูรณ์แบบ ถ้าพร้อมสมบูรณ์แบบท่านก็ไม่มีจุดเริ่มต้น พอไม่มีจุดเริ่มต้น ผลสำเร็จก็ไม่ตามมา เพราะนั้นขอให้ลงมือทำทันทีให้มีจุดเริ่มต้นก่อน แล้วผลสำเร็จก็จะตามมาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ